เป็นเวลา สองสามทุ่มครับพี่น้องครับ ปลาเงียบกริบเลย ไปตกปลามันก็คือ ขางเมม เผาศพนะครับ ขางวัดขางพี่ปลาที่ประสาเก่า หมองนี้เขา ลือกันนะครับว่า ผีดุมากนะครับแล้วปลากระซุ่มพี่น้องครับเลยตัดสินใจว่า มาทดสอบ เบิ่ง
โอ้ยอิหยังแล้ววะโอ้ยตกใจเบิด
ก็ สิพอผีที่แสดงปลาก็ติดตามเบิ่งพี่น้อง
อืม
ครับ นี่ก็
บรรยากาศเนาะ
อ่าอัน ป่าครับ มาตกป่าเนาะนะครับบรรยากาศตอนค่ำครับ
มืดเลยล่ะบ่แม่นค่ำสามทุ่มแล้วนี่
ครับ ไปเรื่อยๆเนาะนะครับก็
อืม
สิพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพอได้ ป่าเนาะนะครับ
อืมโอ้ได้ก่อนหมู่แล้วคุยใหญ่เลยเนาะ
กินแลง <laughs> พอได้ปลาไปก้อยไปลาบเนาะนะครับ
อืม กินข้าวแลง
กำลังใจนำครับ
ครับผม
บรรยากาศ
ครับบรรยากาศครับ มาเบิ่งทางนี้เนาะ ถ้าถ้าตกกลางวันนี่เราก็จะนั่งไกลกันนะครับ แต่ว่าตกกลางคืนเราก็จะมานั่งใกล้กันให้ตอก
อืม
อือ มันเป็นตาย้านกว่าผีอีก แมงไหม้พวกแมงไหม้เอ้า
อืม
ตอนนี้เก็บของนะครับพี่น้องครับ อืม บรรยากาศเริ่มบ่ดีครับ อืม เร็วๆฟ้าวๆเก็บของเร็วๆ ตอนนี้มี แนวเปียกครับ มีแนวเปียกๆหลายอย่างนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอามาใส่ถังนี่ เอามาใส่อยู่น้ำผมนี่ เอาเอาเอาเร็วๆ โอ้ โอ้โห มัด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 เลย นี่ ไม่เอาถือเนี่ยอ่ะไม่ทันละ
กระป๋องอ่ะ
ปล่อยโดดปลาปลาตัวนั้นปล่อยเลย บ่เอาบ่เอา เอาปลาไปคอลงน้ำเลย โอ้ยมันมาเตือนตั้งแต่แมวแล้ว เดินเดินเดินไปก่อนเลยเร็ว
อืม
เออมันมืดแล้วเดินไปก่อนเลย เอาไว้ต้องเดี๋ยวที่บอกให้ฟัง เอาเดี๋ยวไม่ไปแล้วเอา สองให้ เออเอามาในวงยังเหรอ โอ้ ดูดิ ผมเป็นคนมาเตือนตั้งแต่แมวแล้ว ไปใส่อะไรลูกพี่ ไปแล้ว โดยเห็นตะโดนแล้วบอกบอกมึง โอ้ย โอ้ยมาเดี๋ยวมาเลย